วันนี้ขออนุญาตมาแจกรางวัลให้พระเอกกับนางเอกนะคะ คนละหนึ่งหมื่นบาทค่ะ
โอ้ ขอเสียงปรบมือดังๆครับ
อ่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะคะขออนุญาตโอนเลยนะคะโอนโอโอนแยกหรือว่าโอนรวมดีคะ
ได้เลย
พี่ครับ
เอาดิอ่ะโอนแยกหรือโอนรวมดีคะ
โอนรวมก็ได้ครับ
เออจะเป็นเขยโคราชแล้วก็ต้องน่ารักเนอะเนาะนี่นะคะใครอยากได้เขย
ราชบุรีครับ
ราชบุรีเป็นเขยโคราชบ้างคะ
ใช่ครับ
ถ้าถ้าวันแต่งปุ๊บเดี๋ยวจะเปิ้ลจะมาเป็น <laughs> ไฮเดอร์อ่าเดี๋ยวขออนุญาตเลยนะคะ เอาบัญชีน้องเลยเนาะโอเค รวมเนาะ
ใจ
แม่แม่ดีใจไหมเขาโอนรวมเลยนะนี่นะอ่า
ใจอยากจะบอกให้โอนแย้งแต่พูดไม่ได้รู้อยู่
แล้วก็เจเปิลนะครับเจ้าของบ้านสมุนไพรแจกรางวัลให้กับศิลปินในทีมงานคุณพ่อสอนรักอีกคนละ หนึ่งพัน บาทครับ ปีพาดด้วยนะครับผม
แล้วคิดดู
ขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ขนาดพระเอกนางเอกยังได้
ใช่ค่ะอันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะหนึ่งสองหมื่นบาทอุ้ย
โอเค
ขอบคุณครับ
เขาบอกไง
ครับ
ยังไม่พอค่ะติดมาอีกเยอะอยู่เด้
อ่าไอ้ไอ้สิงไอ้สิงไอ้สิงมึงอยู่ใกล้ใครมึงกอดไว้กอดกอดเพื่อนไว้กอดกันไว้กอดกันไว้กอดกันไว้เออ
ไอ้
เราต้อง
ไอ้ที่โอนรวมเมื่อกี้เนี่ยไอ้ที่โอนรวมเมื่อกี้เนี่ยอย่าลืมโอนให้ด้วย
<laughs>
โอ้โหทำไมจะจำไม่ได้เขาให้มาตั้งห้าพัน
อะไร
หมื่นหนึ่ง
ลดหวบเลย
ยังไม่ทันหมดฉากเลยโกงกันซะแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวเรา